กรอกโค้ดอั่งเปาเสร็จรับเงินเข้า True Money Wallet ฟรีแบบนี้เลยนะครับ กดกรอกโค้ดเสร็จถอนเงินเข้าได้เลยนะ รอไม่ถึง สาม นาทีเงินเข้าเลยนะครับ ก็คนไหนที่สนใจเดี๋ยวก็ไปดูกันนะครับว่าวิธีรับโค้ดกรอกโค้ดเพื่อรับเงินเข้า True Money Wallet จะทำอย่างไรนะครับก็สำหรับแอปพลิเคชันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเจ้าตัวแอป TapCoin นะครับทุกคนสำหรับเจ้าตัวแอปนี้นะครับคนไหนที่จะมารับอั่งเปาเนาะจะต้องมีเจ้าแอป TapCoin ก่อนนะครับส่วนลิงก์ในการดาวน์โหลดติดตั้งแอปเดี๋ยวผมจะแนบไว้ให้ใต้คลิปและใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้นะครับก็กดจากลิงก์มาเลยนะครับเสร็จแล้วก็ให้เราเนี่ยกดรับทันทีเนาะเป็นหกบาทตรงนี้ก็กดรับทันทีไปก่อนนะครับพอเรากดรับไปเรียบร้อยนะครับก็ให้เราเนี่ยติดตั้งแอปนะครับแอปนี้จะรองรับระบบปฏิบัติการ Android นะครับทุกคนหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับก็กดเปิดเข้ามาในแอปนะครับและใช้ Facebook นะครับล็อกอินเข้ามาได้เลยนะครับเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ หลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะมาเจอหน้าตาแอปประมาณนี้นะครับทุกคนการรับโค้ดอั่งเปานะครับหรือว่ารับซอง True Money Wallet เนาะรับอย่างไรนะครับก็คือให้เราเนี่ยอยู่ที่หน้าหลักหน้านี้นะครับอ่าหน้าหลักหน้านี้นะครับและก็ให้เรานะครับกดไปตรงคำว่าโค้ดอั่งเปานะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนอ่าตรงนี้นะเดี๋ยวผมวงให้ดูนะครับตรงนี้เลยนะครับกดไปเลยนะครับพอเรากดเข้าไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะ กรอกโค้ดไว้ให้นะครับซึ่งโค้ดอั่งเปาตรงนี้นะครับก็คือ ที ซี แปดศูนย์เก้าเจ็ด นะครับทุกคนตัวใหญ่นะ T ใหญ่ C ใหญ่นะครับแล้วก็แปดศูนย์เก้าเจ็ดนะครับทุกคนซึ่งซองอั่งเปาจากแอป TapCoin ตรงนี้นะครับผมมีมาแจกทั้งหมดสองร้อยซองด้วยกันนะครับก็สุ่มตั้งแต่หนึ่งบาทถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับจะมีหนึ่งคนที่ได้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับถ้าเกิดคนรับครบสองร้อยซองหมดแล้วนะครับคนที่สองร้อยหนึ่งเป็นต้นไปนะครับจะได้อยู่ที่คนละหกร้อยเหรียญนะครับซึ่งหกร้อยเหรียญตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถเอาไปแลกเป็น True Money Wallet ในแอปได้อีกทีหนึ่งนะครับอ่าประมาณนี้นะก็ย้ำนะครับโค้ดนะครับ ที ซี แปดศูนย์เก้าเจ็ด นะครับก็กดแลกรับไปได้เลยนะครับทุกคนนี่อย่างตรงนี้นะครับผมได้สิบห้าบาทนะครับก็ให้เราเนี่ย กดถอนเงินตอนนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแคปรูปไว้นิดหนึ่งนะครับอ่าแล้วก็กดถอนเงินแบบนี้เลยนะครับนี่เราก็ผูกเบอร์ wallet ไปนะครับแล้วก็กดยืนยันการแลกรับนะครับ แค่นี้เลยนะครับรอไม่ถึงประมาณห้านาทีหรือสิบนาทีนะครับได้รับเงินแน่นอนนะครับแต่ว่าแอปเนี่ยเขาจะแจ้งนะครับว่าถ้าเกิดแบบว่าคนถอนเยอะๆเนี่ยก็จะได้รับประมาณ หนึ่งถึงสาม วันได้รับนะครับแต่ถ้าเกิด ปกติแล้วเนี่ยแอปนี้นะครับจะใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีเงินเข้าอย่างแน่นอนนะครับ หลังจากที่เราถอนเสร็จไปเรียบร้อยนะครับเราก็สามารถมาดูประวัติการแลกรับตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าอันนี้ยี่สิบผมแลกเสร็จแล้วนะครับยอดนี้เป็นยอดสิบห้าบาทก็ถอนไปเรียบร้อยนะครับก็รอเงินเข้านะครับทุกคน ต่อมานะครับสำหรับคนไหนนะครับที่อ่าเป็นคนที่ สองร้อยหนึ่ง เป็นต้นไปเนอะเราได้ หกร้อย เหรียญนะครับผมก็จะมาสอนถอนเงินเริ่มต้นเข้า True Money Wallet ฟรีอีกนะครับการถอนเงินเริ่มต้นนะให้ทุกคนเนี่ยมาที่ยอดเงินตรงนี้นะครับตรงเหรียญที่เราได้รับมาหกร้อยนี่แหละนะครับพอเรากดเข้าไปแล้วนะครับทุกคนเนี่ยจะมียอดหนึ่งบาทอยู่นะครับยอดหนึ่งบาทตรงนี้เนี่ยอ่ามันจะสามารถถอนได้หนึ่งครั้งนะครับอ่าอันนี้ผมถอนไปแล้วนะมันเลยหายไปนะครับทุกคนจะมียอดหนึ่งบาทอยู่นะครับที่เราไม่ต้องใช้เหรียญแรกนะครับก็สามารถกดตรงยอดหนึ่งบาทนะครับกรอกเบอร์ wallet และก็ยืนยันการถอนตรงนี้ก็ได้รับเหมือนกันนะครับอ่าประมาณนี้นะครับทุกคนต่อมาสำหรับคนไหนที่จะหาเงินกับแอปนี้นะครับผมขอบอกเลยว่าแอปนี้เนี่ยเป็นแอปที่หาเงินง่ายมากๆนะครับเพราะว่าเขามีในส่วนของภารกิจให้เราทำและมันทำไม่ยากนะครับดังนั้นหลายคนที่ทำแอปนี้นะครับสามารถถอนเงินได้หลักร้อยหลักสองร้อยมีมาแล้วนะครับทุกคนสำหรับวิธีการทำทำอย่างไรนะครับให้เราเนี่ยมาที่หน้าตรงคำว่าภารกิจนะครับตรงนี้นะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับภารกิจจะมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีนี่เลยนะครับการทำภารกิจตรงนี้เป็นพวกการโหลดติดตั้งแอปนะครับการเล่นมินิเกมการดูโฆษณานะครับแล้วก็สามารถกดไปตรงนี้ทำได้เลยนะครับหลักๆในวันนี้ผมจะมาเจาะในส่วนของการทำภารกิจตรงนี้นะครับในส่วนที่หนึ่งนะจะได้เยอะนะครับก็กดไปเลยนะครับพอกดมาแล้วนะครับเราจะมาเจอหน้าหลักประมาณนี้นะหน้านี้คืออะไรนะครับหน้านี้จะเป็นหน้าภารกิจนะครับเกี่ยวกับการดาวน์โหลดแอปอะไรต่างๆพวกนี้นะครับจะได้ในส่วนของเหรียญเนาะเพื่อใช้ในการถอนเงินอีกทีหนึ่งนะครับก็มีแอปอะไรบ้างนะครับก็ลองไล่ดูเลยนะครับอย่างเจ้าตัวที่ได้เยอะๆอ่ะลองดูแอปนี้นะครับ Money Shooting นะครับเจ้าตัวในแอป Money Shooting เองเนี่ยก็สามารถทำเงินได้นะครับทุกคนอ่ะเราก็ลองกดเข้ามาดูนะครับ พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับภารกิจมีอะไรบ้างนะครับก็หลังจากที่เราเข้าสู่ระบบสำเร็จนะครับเราจะได้เจ็ดร้อยยี่สิบนะครับอ่าผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับคนที่สมัครมาเสร็จนะครับหลังจากที่เราถอนยอดหนึ่งบาทไปแล้วเนี่ยเราจะได้เงิน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เหรียญนะครับซึ่งการถอนยอดต่อไปเนี่ยมันคือยอดหกบาทใช่ไหมครับดังนั้นยอดหกบาทเนี่ยมันจะใช้เหรียญแรกอยู่ที่ แปดพัน นะครับทุกคนดังนั้นเราก็ขาดอีกประมาณ ห้าพัน เหรียญนะครับซึ่งเราก็สามารถมาทำภารกิจตามผมนี่แหละนะครับอีก ห้าพัน เหรียญใช่ไหมครับนี่ก็ได้จากอันนี้เจ็ดร้อยยี่สิบนะครับแล้วก็ล็อกอินสำเร็จในวันที่สองอีก สองพันเจ็ดร้อยสามสิบหก นะครับอันนี้ก็ประมาณ สามพัน กว่าแล้วนะครับแล้วก็มาเล่นเนาะเนี่ยเราก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดปลดล็อกด่านแต่ละด่านได้เนี่ยก็จะได้เหรียญเพิ่มมากขึ้นนะครับอ่าประมาณนี้นะครับนอกจากแอปนี้ก็ยังมีแอปอื่นๆนะครับที่สามารถอ่าทำเก็บแต้มได้เหมือนกันนะครับก็ไม่ได้ยากเกินไปนะทุกคนนี่ก็ลองมาไล่ดูได้เลยนะครับเพราะว่ามีหลายแอปที่ง่ายนะครับก็มาทำได้นะครับประมาณนี้นะครับใครที่สนใจก็มาลองเล่นแอป TapCoin ดูก็ได้นะครับสำหรับคนไหนที่รับซองเปาไม่ทันเนาะก็มาเล่นได้นะครับก็ฝากไว้เลยแล้วกันนะวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ